สวยเหลือเกิน ป้าดูมีค่าขึ้นไหมจ๊ะ
ค่ะ บุตรก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าคุณท่านมีเรื่องอะไรในใจ แต่ต่อให้คุณท่านไม่มีเครื่องเพชร คุณท่านก็มีค่าค่ะ
แต่สามีป้าคงไม่คิดอย่างหนูหรอกลูก อ๋อ ไม่ใช่สินะ ต้องเรียกว่าสามีเก่า ป้าเพิ่งใช้เงินซื้อเครื่องเพชรจากหนูเนี่ยแหละ มันเป็นเงินค่ายา คนเราเนี่ยมันก็แปลกดีนะ ตอนที่ยังไม่มีเนี่ย ก็รักใคร่กันดี แต่สุดท้าย มันก็เฉดหัวเราทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมาตัวนึง เมียน้อยเขาเนี่ย ก็อายุไล่เลี่ยกับหนูเนี่ยล่ะลูก แต่หนูดูป้าสิ ก็อย่างที่หนูเห็นนั่นแหละ ป้าก็เลยอยากใช้เงิน เพื่อทำให้ตัวเองดูมีค่าขึ้น